จากการที่ลงนามบันทึกความร่วมมือครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าโรงเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยได้พัฒนามาค่อนข้างมากและประสบความสำเร็จ แล้วก็จะต่อยอดให้สูงขึ้นนะครับ ให้เป็นไปตามนโยบายหรือความคาดหวังของกระทรวงศึกษาธิการ นะที่จะทำให้นักเรียนทุกคนเข้าถึงนวัตกรรมให้ได้นะครับ เพราะนวัตการเข้าถึงนวัตกรรมนั้นเป็น how to ที่สำคัญมาก ที่เด็กสามารถไม่เอาไปประกอบอาชีพได้ด้วย เอาไปต่อยอด ผลผลิตในครอบครัวของตนเองเนี่ยของพ่อแม่นะให้เกิดเป็นนวัตกรรมได้ด้วยครับครับ
อาจารย์ครับ จากคำชื่นชมนะครับของโรงเรียนต่างๆที่ใช้ Active Learning อนาคตต่อไปเนี่ยอาจารย์คิดว่าจะขยายหรือว่าจะเห็นผลอะไรหรือว่าจะเชื่อมโยงยังไงอีกมิติหนึ่งได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ได้ครับจริงๆอ่ะนะครับ โรงเรียนมาตรฐานสากล ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดเอาไว้นะครับ นะฮะกระบวนการเรียนรู้แรกเลยอันดับที่1นะที่ครอบคลุมการสอนทุกรูปแบบก็คือ GPAS 5 Step ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่โรงเรียนได้พัฒนาตามกระบวนการGPAS 5 Step ในแบบ Active Learning แบบนี้เนี่ยนอกจากประสบความสำเร็จที่ทำให้นักเรียนทุกคนเข้าถึงนวัตกรรม หรือเกิดผลนวัตกรรมทั้งกลุ่มและเดี่ยวได้แล้ว โรงเรียนเหล่านั้นจะยกระดับตนเองไปสู่ระดับมาตรฐานสากลโดยอัตโนมัติเลยครับ เป็น มาตรฐานสากลที่แท้จริงครับ มีทั้งผลผลิตร่องรอยหลักฐานการพัฒนาที่ชัดเจนครับ
ครับและ GPAS 5 Step ที่นวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนอะไรที่เห็นเป็นเด่นชัดอะไรที่สามารถที่จะเป็นรูปธรรมให้เห็นได้ชัดเจนนะครับอาจารย์
คำว่า ในรูปแบบของ GPAS 5 Step นะครับ GPAS 5 Step เนี่ยจะเป็นเครื่องมือนะครับสำคัญมาก ที่จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ให้เข้าใจรู้ความหมายเห็นคุณค่าและส่งเสริมคุณค่าและรักษาคุณค่าเหล่านั้นนะไว้ตลอดไปนะครับ และ สาระการเรียนรู้ ทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ล้วนเกี่ยวข้องกับบริบทของวิถีชีวิตและความเป็นไทยทั้งหมด เพราะฉะนั้นการเรียนด้วย GPAS 5 Step ทำให้เด็กเนี่ยเห็นคุณค่าของความเป็นชาตินะครับ แต่ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยความรู้ที่แท้จริง ก็คือตัว GPAS 5 Step เพราะ GPAS 5 Step จะกลายเป็นความรู้ที่หลุดจากเนื้อหาทั้งระบบ และ GPAS 5 Step ก็ไปเรียนรู้ในบริบทอื่น ที่นอกเหนือจาก 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่นในสถานการณ์ชีวิตจริงของแต่ละครอบครัว ในแต่ละชุมชนในแต่ละภูมิภาค เห็นไหมครับ ในแต่ละอาชีพ เพราะ GPAS 5 Step จึงเป็นกระบวนการคิดขั้นสูง เชิงวิจัยเลยครับ เพราะในแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาในระดับมัธยมปลายนะครับ ให้ทำงานร่วมกับชุมชน ปฏิบัติการเชิงวิจัยผ่าน GPAS 5 Step ครับ เพราะมันเป็นกระบวนการวิจัยชัดเจนนะเพียงแต่ว่าเราไม่เรียกให้มันยากจนเกินไปนะครับ
ค่ะ
แต่เด็กไทยเก่งมากสามารถเรียนรู้ได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ค่ะแล้วการปฏิรูปการเรียนรู้ในห้องเรียนเนี่ย
ครับ
มีแนวทางยังไงที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จเนี่ยให้เกิดผลเร็วที่สุดคะท่านคะตรงนี้
การปฏิรูปในชั้นเรียนนี่ครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสอนตามหลักสูตรนะครับ
ค่ะ
หลักสูตรคือ แผนการ พัฒนานะครับนะหลักสูตรนี้คือการแผนพัฒนายกศักยภาพของผู้เรียนหรือแผนการจัดประสบการณ์ และทักษะเพื่อพัฒนาผู้เรียน จะเห็นเลยว่าหลักสูตรเป็นกริยาชัดเจน แผนการจัดกิจกรรม แผนพัฒนาทักษะนะครับให้บรรลุเป้าหมายหลักสูตร เป้าหมายของหลักสูตรคือมาตรฐานการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้คือความสามารถในการแสดงออกของเด็กแต่ละคนนะครับ ในด้านของการคิดเชิงระบบเลย ตั้งแต่การคิดแสดงออกทั้งเหตุและผลทั้งเชิงคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมทักษะการปฏิบัติการพัฒนาการสร้างผลผลิตต่างๆ จะเห็นว่านี่คือความสามารถในการแสดงออกที่มาตรฐานการเรียนรู้กำหนดไว้ เป็นกริยาหมดเลยครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้น ตัว Active Learning กับ GPAS 5 Step จึงตอบโจทย์ทั้งหลักสูตรและเป้าหมายของหลักสูตรและมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตร และกระบวนการ GPAS 5 Step จะเป็นเครื่องมือกลไกสำคัญอีกที่จะสามารถหลอมรวมความรู้เชิงเหตุและผล เชิงคุณธรรมและทักษะมาเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นความรู้ก้อนเดียวกันไม่ได้แยกส่วนเห็นไหมครับเพราะกระบวนการตัวนี้จึงเป็นกระบวนการที่เป็นตัวความรู้ที่เป็นแก่นของความรู้ที่แท้จริงที่ไม่ติดกับเนื้อใดๆครับ
ค่ะ ค่ะ และขณะนี้นะคะของกระบวนการคิดแบบนี้เนี่ยทั้ง
ตอนนี้พว
ภาครัฐและเอกชนเนี่ยอ้าแขนรับนี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะท่านคะ
อาจารย์คะตอนนี้พวติดต่อ
อะไรนะครับ
คือกระบวนการความคิดแบบนี้นะคะทั้งภาครัฐและเอกชนสถาบันการศึกษาเนี่ยตอนนี้อ้าแขน รับเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เพราะว่าทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในขณะนี้นะครับ ตามเป้าหมายของผู้บริหาร และผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนอยากให้ครูเก่ง อยากให้นักเรียนคิดเป็น
ค่ะ
ทำเป็นแก้ปัญหาเป็นนะครับ ก็พยายามที่จะเข้าสู่ในกระบวนการในรูปแบบ Active Learning ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าทางสถาบันมีโอกาสก็ไปเพิ่มไปเสริมความเข้มข้น โดยเอากระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบเนี่ยเข้าไปช่วยเสริมในการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติแบบ Active Learning นะครับ เพื่อให้เชื่อมโยงไปถึงตัวผลผลิตที่เป็นทั้งโครงการโครงงานและสูงขึ้นไปก็เป็นนวัตกรรมนะครับ ให้มากขึ้นครับ
อาจารย์คะ ตอนนี้พวเดินหน้าอบรม
ครับ
Active Learning เนี่ย ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วถือว่าประสบความสำเร็จหรือยัง
คือตอนนี้มีอบรมมากนะทุกวันแล้วครับนะครับ
ค่ะ
เกือบทั่วประเทศนะเป็นความต้องการของโรงเรียนนะครับของเขตพื้นที่การศึกษานะครับ อะไรที่สนับสนุนได้ก็พยายามจัดวิทยากรเข้าไปช่วยส่งเสริมนะครับ เพื่อสร้างความเข้าใจนะครับ ให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนให้มากที่สุดนะครับ เพราะเป้าหมายของพว.ก็คือว่าอยากให้นักเรียนทุกคนนะครับ เข้าถึงนวัตกรรม ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จากการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยครับครับ
ถือว่าเราเดินเกินครึ่งทางหรือยังคะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าเยอะนะครับ
80% หรือ 90%
<laughs> ผมว่าน่าจะตอนนี้โรงเรียนคือทุกโรงเรียนก็ทำไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้ว ที่เน้น Active Learning นะครับนะเพียงแต่ว่าทางพว.ก็ไปช่วยเสริมนะด้วยอุดมการณ์ของพว.ที่จะเพื่อเสริมให้เด็กไทยเนี่ยมีศักยภาพนะเพื่อให้เกิดปัญญาที่แท้จริง ถ้าเกิดปัญญาที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาจะหลุดพ้นจากความยากจน และ พัฒนาการชีวิตไปในเชิงบวกได้ตลอดเวลาครับ ครับ